สวัสดีค่ะ ครูติ๋วสาวบ้านนาค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มากินข้าวที่บ้าน สงสัยคิดฮอดกับข้าว สีภรรยา
กินฮอดแล้วเนาะ เฮ็ดเองมาเนี่ย
ทำเองหมดทุกอย่างเลยค่ะ
ไหนเขาชิมหน่อย
ปลาทูก็ไปตกมาข้างบ่อ
มา
หมูก็เลี้ยงเอง
อืม
แซ่บเด้อ
อืมครับอร่อย
อร่อยนะ
มากินมะเขือเนี่ย
ท่านเหล็ก
อืม
ใส่ละ
อื
นี่นะคะ ก็เป็น แกงอะไรไม่รู้ของครูติ๋วละ
ม
<laughs> นี่แกงหน่อไม้คือมีข้าวเบื่อหลายนะ <laughs> ไม่ว่าแกงวันไหนอะ
จะทำไม3,000 ปีมาเนี่ย
วันอังคาร
มา
ยิ่งไว้นานยิ่งอร่อยแกงหน่อไม้นะ ฮ้อนเด้อเพื่อน
อืม
หน่อไม้มันหวานอะ มันอร่อยมาก
ที่บ้านก็ยังอยู่ประมาณแต่มื้ออยากกินแกงเห็ดเห็ดที่แบ่งเอามานะเห็ดห้องนี่นะเห็ดเผิงมา
เห็ดดินหรือเปล่า
เห็ดเผิง
เห็ดดอกน้อยๆนะ เห็ดสีดำๆนะ
อืมรอนแดง
เพิ่งทำนะบ่
อืม
เอามาขายบ่แม่นบ่
ข้างหลังเอามากินน้ำหนึ่งเนาะ
<laughs> ไปกินของเขาเขามาขายเอาเงิน
ถึง ถึงโล อืม ครับ ปลาทูน้ำมัน
ปลาทูด้วย กินน้อยกินปลาหน่อย
อืมไม่ค่อยได้กินปลาได้ไหมนะ ไปซื้อปลาป๋องมาไว้อยู่ดอก
ฮะ
ซื้อปลาป๋องมาไว้อยู่
<laughs> เออต้องรู้จักกินปลาหน่อย
อืม
ก็จะมีผักด้วย กินผักด้วยก็ได้นะ กินผักกับปลาทู
นี่นอน นอนดึกเลย
นี่ก็มีนี้ปอกส้มโอรอนะคะ อร่อยมาก
บ่าเอามาใส่สมโอนะ
หน่วย ซื้อแล้วเนาะ หน่วยละ50 บาทเนาะ
แพงเลย
แต่มันแซ่บเด้อ
บ้า บอก
กินมาหน่วยหนึ่งเมื่อวานนี่
ว่าใส่ชื่อใส่
สั่งทำเฟซบุ๊กอะเนาะ เยอะแยะ
สั่งเอา
ไหน
ปลา
ธรรมดาเด้อ
ไม่เห็นอยุ่ผ่านเฟซบุ๊กเห็นอยู่ กำลังขายดีเลยสมโอช่วงนี้ อืมก็เหมือนครับสั่งของ
สั่งแล้วเนาะสิยากไปสั่ง มันอร่อยนะ
เอาเงินใหม่ผ่อนบางรายเลยเต็มกระเป๋าเลย
ต้องการเงินอยู่พอดีเลยจ้ะ เอามาให้เก็บ ไม่ได้ให้เมียใช้เด้อ
อืม
เฮ้ย
มีใส่ซื้อหยังเนาะ
ฮะ
สิซื้อหยัง ท่านจำเป็นท่านเลยจำเป็นใส่จำเป็นซื้อนะก็ใส่ได้
อะไร ที่บ่ได้เอ็ดอันโครงการเอ็ดหนังสือขออนุญาตอนุมัติการใช้เงิน
ท่าน ท่านบ่จำเป็นก็บ่ได้ใส่แล้ว เศรษฐกิจจั่งซี้ เจ้าสิมาใช้เงินฟุ่มเฟือยบ่ได้เด้อ
ไม่ได้ใช้อย่างแล้วซุมื้อนี้ก็มีแต่ซื้อกินนี่ล่ะ
อืม ขนาดงามบ่งามเกินกันทั้งหมดแล้ว บ่ได้คงบ่ได้จัด แต่ก่อนเรายังจัดยิ่งใหญ่เด้ทุกมื้อนี่งดเด้อ บ่ได้จัดบ่ได้หยังเด้อ
ของขวัญวันเกิดก็ลดลงลดลง
อืม
<laughs>
มันมีฮอดบ่ได้หยังซ้ำมันแม่นนะ ของจิ๋วมัน้ได้
โอ ได้อยู่เด้อเขาทำบุญให้เพิ่นไง
ของติ๋วได้หยังได้หยังติ๋ว
พัดลม เขาก็ซื้อเค้กให้เพิ่นไง
<laughs> อืม
เพราะว่าแพงอยู่เด้อเค้กก็ได้
เนาะ
สูสีกับพัดลมพุ่น ส่ำกันนั่นแหละรวมค่าทำบุญกับอันค่าซื้อพัดลมมันส่ำกัน
อืม
โอ้คือเค้กเนาะ บักแพงเด้อเค้กกันก็ได้
เราต้องงดเด้อ เพราะว่า เราต้องซื้อสิ่งที่จำเป็นเท่านั้น
จมแล้วพี่น้องจมแล้ว
แล้วมัน อ๋อ
เอากินข้าวมืดป้าบัดนี้
อืม บ่กินบ่
กินแล้วเนาะ <laughs> โอเค เดี๋ยวครูติ๋วจะไปทานข้าวแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ